สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็เจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องหนุงหนิง KJ Channel วันนี้เรามีงานจัดเลี้ยงเล็กๆนะคะ ก็เลยได้ทำเบรกนะคะ และเครื่องดื่มมาให้ทุกคนได้รับประทานกันนะคะ คือน่ากินมากๆเลยนะคะ อดไปได้ที่จะเอามาให้ทุกคนได้รับชมกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ามีอะไรน่าทานกันบ้างค่ะ และนี่นะคะก็จะเป็นเค้กมะพร้าวอ่อนนะคะ แล้วก็นี่เป็นทาร์ตนะคะ มีขนมเยอะมากเลยนะคะ และน่ากินมากๆเลยใช่ไหมคะทุกคน อันนี้ก็เป็นเอแคร์นะคะ ก็พับครีมนะคะ ตกแต่งด้วยสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็มีครัวซองด้วย นี่น่ากินไหมคะทุกคน นี่นะคะ ต่อมามีผลไม้ล้างปากด้วยมีแตงโมแอปเปิลองุ่นนะคะ ช่วงนี้มีพวกผลไม้น่ากินน่ากินเยอะเลยนะคะ แล้วก็ขนมก็ตกแต่งไปด้วยผลไม้สดนะคะ อันนี้ก็เป็นขนมมาใหม่นะคะจำชื่อไม่ได้แต่คืออร่อยนะคะ ทุกคนต้องมาทานกันได้เลยนะคะ และเป็นขนมที่เรานำมาจัดเรียงให้สวยงามให้ทุกคนได้ทานในงานกันนะคะ และทุกคนก็ชอบมากๆเลย นี่ชมตัวเองไปก่อนเลยนะคะ ทุกคนเราก็จะธีมสีชมพูมาเลย และส่วนนี้ก็จะเป็นขนมไทยนะคะ ก็มีความหลากหลายนิดนึง ก็มีทั้งขนมต้มลูกชุบนะคะวุ้นนะคะ แล้วก็มีขนมชั้นแล้วก็มีขนมหม้อแกงอะไรสักอย่างประมาณนี้นะคะ ทุกคนคือสีสันน่ารับประทาน พร้อมกับน้ำพันนะคะทำกันสดๆ แก้วต่อแก้วกันเลยนะคะ ทุกคนหวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ และเราก็สั่งมาเป็นถาดๆเลยสำหรับขนม นี่เป็นยังไงเครื่องดื่มสดชื่นกันไปเลยนะคะ น้ำพลันโซดานะคะ ตกแต่งแก้วแบบด้วยดอกไม้ตะมุตะมินะคะทุกคนหวังว่าคนจะชอบนะคะ วันนี้ก็เอาบรรยากาศเล็กๆ น้อยๆมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ว่าเราได้จัดงานแบบไซส์มินิมินิกับอาหารน่าทานน่าทานนะคะ พร้อมกับความสุขเล็กๆ น้อยๆของแต่ละวันแต่ละงานที่เราได้ทำกันนะคะ และก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่รับชมจนมาถึงท้ายคลิปนี้แม้จะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ แต่ก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุข วันนี้ขอส่งท้ายไปด้วยกับการชงน้ำพันโซดา สดชื่นสดชื่นให้ทุกคนได้รับประทานกันนะคะ และทุกคนกลับมาอีกครั้งนะคะ ว่าหนิงจะพาทุกคนไปทำอะไรกันใหม่ๆ และน่าสนใจอีกนะคะ สุดท้ายนี้ก็ฝากช่องหนุงหนิง KJ Channel ไว้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย